เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยค่ะ
10 สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก 1. ชีวิต สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกคือชีวิต เป็นสิ่งที่ประเมิณค่าไม่ได้ ควรดูแลรักษาและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย 2. สุขภาพ สุขภาพที่ดีช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ควรดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ทานอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอ 3. ครอบครัว ครอบครัวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นกำลังใจ และช่วยเหลือเราในยามยากลำบาก ควรดูแลเอาใจใส่และรักษาความสัมพันธ์ที่ดี 4. เพื่อนแท้ เพื่อนแท้เป็นคนที่จริงใจอยู่เคียงข้างเราเสมอ ควรให้ความสำคัญ รักษาความสัมพันธ์และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 5. ความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ช่วยให้เรามีความสุข รู้สึกอบอุ่น และเติมเต็มชีวิต ควรดูแลรักษาและแสดงออกถึงความรัก 6. อิสรภาพ อิสรภาพเป็นสิ่งที่มีค่าช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ควรเคารพไม่กดขี่ และต่อสู้เพื่ออิสรภาพ 7. การศึกษา การศึกษาช่วยให้เรามีความรู้พัฒนาตนเอง และมีชีวิตที่ดีควรใฝ่หาเรียนรู้ และพัฒนาทักษะอยู่เสมอ 8. สันติสุข สันติสุขช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบ ปลอดภัย และมีความสุข ควรทำความดี รักษาความสงบ และช่วยเหลือผู้อื่น 9. ความหวัง ความหวังช่วยให้เรามีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรค และมุ่งไปสู่เป้าหมายควรมีรักษาและไม่ยอมแพ้ 10. เวลา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าควรใช้เวลาอย่างคุ้มค่าทำสิ่งที่มีความหมาย และใช้เวลากับคนที่รัก หมายเหตุ 10 สิ่งนี้เป็นเพียงตัวอย่างสิ่งที่มีค่าสำหรับแต่ละคนอาจแตกต่างกัน ควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีค่า ดูแลรักษา และใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ